มาพี่น้องมา อี พี สอง แกงเห็ดเผาะนี่เข้าถ้วยสองเลยพี่น้องเด้อ พ่อกินหมดเด้อชานั่นแหละ
ยังกรุบกรุบอยู่
อืมมาเตี้ยเนาะ
กำลังหมกมุ่นกับเรื่องเพชร
อืม สมดีหายพี่น้อง ยอดใบบักขามนี่เขาเขากันเลยเนาะพี่น้องเด้ออืมถ้ามาหาผักติ้วก็ได้พี่น้อง ยอดใบบักขามมันอ่อนซอยได้พี่น้อง ผมบอกเลยว่าสุดยอดเลย รสชาติใกล้เคียงเลยล่ะพี่น้อง อืม แล้วก็ ไหลบัว เขากันดีขนาดนี้พี่น้องเด้อ นี่ ผมก็เพิ่งจินตนาการ ใส่มือแรกขึ้นกันนั่นนี่ แต่ว่าเขากันดีนุ่มนวล กลมกลืนครับพี่น้อง เออ ผมกินอีหลีเบิดเลยพี่น้องผมกินอีเหลนนี่ซื่อเลยพี่น้อง ว่าลูกสาวโกกผมบ่ได้มานะ ข้าได้จัด ตกแต่งหยัง กินนม อืม ดึงเกมดึงเกม เดี๋ยวลูกสาวไปอิ่ม
มาจ้า
เตี๋ยวสองถ้วยแล้วสาวเตี๋ย พร้อมไหมพร้อมนะถ้วยสามเลยพี่น้อง ถ้วยสามเด้อ
สวยเลยพ่อ
อืมถ้วยสามแล้ว
กินจนสิเบิดแหละ
ถ้วยสามเด้อพี่น้องเด้อ ถ้วยสามเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยโดนๆนี่กินพี่น้องปีละครั้งนะพี่น้องเด้อเห็ดเผาะมีปีละครั้ง เกิดปีละครั้ง แต่ถ้าผู้ใดเพาะเห็ดเผาะได้นี่พี่น้องเอ้ยผมว่าคือสิ work แฮงพี่น้องนี่ คือสิ work แฮงพี่น้อง โลนึงก็สองสามร้อยพุ่นเด้อพี่น้อง ถือว่าราคาดีเด้อพี่น้องเนาะ อืม อืม ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องเด้อนำด้วยทุกคนพี่น้อง แถมนะโอ้ยสมไปด้วยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาลูกสาวผมมาแล้วบัดนี้
ไม่ใช่
ประมาณนี้พี่น้องร่ำรวยทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ